ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ
ครับ
ก็ยังเปิดสายหน้าไมค์อยู่ใครที่มีประเด็นคำถามก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้
ครับ
ต่อเนื่องนิดนึงมีข้อสงสัยท่านทนาย เพราะว่าเราก็ไม่ไม่เคยทำนาเนาะเพียงว่าเป็นห่วงว่าเอ๊ะฟังดูแล้วกฎหมายเนี่ยเอื้อ
ครับ ครับ
ให้กับผู้ที่ทำนา
ทำนาครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มต้นนะคะ อย่างกรณีเนี้ยถ้าไปเจรจาเริ่มต้นใหม่ ก็ต้องนับหนึ่งไปอีกหกปี ถูกไหมคะ
ครับ
นะระหว่างทางเนี่ยหนึ่งไปถึงหกปีเนี่ย
กรณีของคุณป้านภพรนี้ผมว่าไม่ไม่ต้องเริ่มใหม่ก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการบอกเลิกเนี่ยมันมันบางครั้งมันต้องแจ้งไปที่คณะกรรมการคชกเขาเรียกคชก
ค่ะ คชก
ชื่อมันยาวผมจำจำไม่ได้ครับครับครับ
ชื่ออ่ะเป็นชื่อย่อช คชก
ครับ
นะคะ ก็เรียกว่าต้องไปแจ้งไปคุย ไปปรึกษานะ
ครับ
เพราะว่านี่ปีที่เก้า แต่จริงๆถ้าคุณป้าไปเยี่ยมเยียนบ่อยๆนะ ชาวบ้านรู้ว่า เอ๊ะ ที่นี้เป็นที่ของป้านวพรนะ
ครับ
นะ เป็นเจ้าของอยู่ ไม่ใช่คนนี้นะ คนนี้มาเช่าที่เฉยๆเนี่ยนะ เขาก็จะมาใช้สิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์เนี่ย อาจจะ ฟังดูแล้วศาลท่านอาจจะไม่ไม่ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าหลัก
เพราะว่าเจ้าของยังลงพื้นที่อยู่
ครับ
นะ กรณีที่เราพูดคุยกันเนี่ย คือหลายๆครั้งเนี่ย เจ้าของไม่ลงไปดูพื้นที่
ครับ
นะ เจ้าของปล่อยปละละเลยนะ อย่างนี้ถือว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลย ยังมีการโอนเงิน ยังมีการพูดคุยอยู่
มีการเช่ามีอะไรมีหลักฐานการเช่ามีให้สิทธิ์อาศัยให้อยู่แทนให้ครอบครองแทนอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ นะซึ่งก็เรียกว่ายัง
ก็
ยังใช้สิทธิ์ได้อยู่ไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับ ครับ
อ่า ระหว่างที่รอสายนะคะ มาดูข่าวนี้กันหน่อย ท่านทนายนะคุยข่าวกันต่อละกันนะคะ
ครับ
อ่า ขอดูข่าวนี้ละกันนะ อุทาหรณ์บนทางด่วนนะ
ครับ
จากเรื่องที่ขึ้นพาขึ้นทางด่วนหน่อย กลับกรุงเทพนะคะ จากเชียงใหม่พากลับกรุงเทพ อุทาหรณ์บนทางด่วน อย่าปาดเข้ากระทันหัน ไม่งั้นนะคะ มันไม่รอดทุกครั้งไป อันนี้มีคลิปนะ
ครับ
เห็นคลิปจะได้เตือนสติกันด้วย สำหรับนักซิ่งมะ คนที่ขับรถเร็วๆนะคะ เป็นคลิป
คืออย่าประมาทนะครับ
อย่าประมาทนะคะ อ่ะ ขอดูคลิปหน่อยค่ะ
ส่งรับส่งพัสดุมาจากเชียงใหม่ คิดว่าจะกลับบ้านนะคงไม่ได้กลับ
นะดูตรงที่วงแดงๆเอาไว้นะคะ
อืม
อือหือ
ดูเขาป่ะพี่
โอ้
เขาเป็นไรวะ
โอ้นะ
ช่วยช่วยช่วยไหมพี่
นะคะโอ้นะคืออันนี้มีกล้องหน้ารถนะ
ครับ คือกล้องติดหน้ารถครับ
แล้วก็กล้องติดหน้ารถนะคะแล้วก็คือปาดไปปาดมาคือเหมือนจะปาดเข้าอีกเลนหนึ่ง
คือจะเข้ามาด้านซ้ายแต่มาจากขวาสุดเลยแต่รถคันที่ชนนี้เขาจะตรงไปด้านขวาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้น่ากลัวจังเลยนะอ่าดูเอาไว้นะคะเตือนภัยหยิบมาเตือนกันบ่อยๆแบบนี้นะคะ
ครับ แล้วก็หักไม่พ้นก็โดนชนเข้าไปที่ท้ายรถครับ
โอ้ ตกใจนะคะอันนี้คือถ้าได้รับบาดเจ็บเฉยๆเนี่ยก็คงจะหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเสียชีวิต
แต่ถ้าตกลงไปนี่
ตกถ้ามันหล่นลงไปร่วงอ่ะนะอะไรจะเกิดขึ้นนี่ไม่อยากนึกภาพต่อเลยนะคะ
โอ้โห ครับ เขาถึงตอนนี้เขามีไอ้ที่กั้นสีส้มๆมา
ค่ะ เมื่อกี้มีแล้วนะ
กั้นตรง ถ้าไม่มีนี่ตกแน่นอนครับ
นะมีกั้นแล้วนะคะยังเรียกว่าชะลอชะลอได้อยู่อ่ะนะไม่งั้นคุณจะร่วงตุ๊บลงไปนะคะ
ครับ ครับ จะเป็นทรายหรือเป็นน้ำก็จะลดการการกระแทกได้ครับ
โอ้นะคะระวังระวังกันหน่อยละกันขับขี่นะคะอ่ะไปรู้สึกว่ามีสายเข้ามานะคะรับสายก่อนละกันท่านทนายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอะไรคะ
ครับ
วรภาค่ะ
คุณวรภานะคะ
ค่ะ
คุณวรภาจากจังหวัดไหนจ๊ะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเชิญค่ะ
ชลบุรี
ค่ะคือว่าหนูว่า เป็นลูกสะใภ้ของแม่ทีนี้ แม่นะคะ แม่เขาอยากถามว่า เขาเขาโอนที่ให้ลูกสาวเขาแล้วลูกสาวก็ไปจำนอง
ค่ะ
ค่ะเขาไปจำนองแล้วทีนี้ แม่ไม่รู้พอมารู้อีกทีก็เกือบห้าปี
ค่ะ
พอ พอแม่มารู้แม่ก็ขอถ่ายคืน
ค่ะ
เจ้าของเงินเขาก็จะให้ถ่ายแต่ก็ผัดอยู่เรื่อย
อืมค่ะ
ผัดไปผัดมาผัดแล้วเขาก็นี้ไปโอนเป็นที่เขาเขาไปทำเองเราไม่รู้ว่าลูกสาวว่าไปเป็นอะไรให้ต้องเมื่อไหร่ คล้ายๆขายฝากอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ไปเซ็นไว้ที่นี่เป็นชื่อเขาแล้ว
สรุปสรุป สรุปเป็นขายฝากใช่ไหมครับ
ค่ะคล้ายๆขายฝากอะค่ะเพราะว่าเขาไปโอนกันเองอะแต่ลูกสาวไม่ได้ไปเซ็นให้ แต่ทีนี้
สรุปว่าไปเอาไปจำนองหรือว่าไปขายฝากกันคะเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นขายฝากอะเขาไปโอนกันไปโอนเองอะคนที่เป็นเจ้าของที่เขาไปโอนเองอะค่ะ
อืม
ครับ
อ่าแล้วเป็นที่เขาแม่เขาก็อยากถ่ายคืนทีแรกเราก็ขอถ่ายคืน
ค่ะ
เราไปขอถ่ายคืนในรู้สึกว่าเขาจะเป็นหนี้อยู่ประมาณเจ็ดแสน
ค่ะ
ค่ะขอไปถ่ายคืนวันนั้นไปกับน้องสาวด้วยแหละน้องสาวก็ไม่ไปจำนองอ่ะขอทำสัญญากับเขาไว้ล้านสี่
ค่ะ
ล้านสี่
เราบอกเราขอให้ล้านสี่นะเขาก็ทำสัญญาให้เรา
ค่ะ
แต่เขาไม่ให้ใบกับอะไรกับเรามาเลย
อ้าว
ทีนี้ก็ ไปอีกทีก็ให้ทำอีกหนูก็ทำอีกทีล้านสี่เหมือนกัน อีกรอบหนึ่ง เขาก็โยกโยกไปมาโยกโยกไปมาตอนนี้เขาเรียกสองล้านคืออยากรู้ว่า
ค่ะ
จะทำยังไงได้อะแม่ก็อยากได้คืนแล้วแม่ก็ไม่มีที่อยู่เลย แม่ก็อยู่แต่บ้านหลังนี้อยู่
อืม
คือขายฝาก ขายฝากครั้งแรกใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขายฝากในครั้งแรกห้าผ่านมาห้าปี
ค่ะเกือบจะห้าปีแล้วเดือนตุลาเนี่ยห้าปี
ค่ะ
ได้
สิบเดือนตุลาเนี่ย
แล้วแล้วได้เห็นสัญญาไหมเขากำหนดว่าให้ถ่ายคืนได้ภายในกี่ปีครับ
ไม่เห็นนะคะแต่คล้ายๆว่าคืออยากขอไทยคืนในราคายุติธรรมอะทำได้ยังไงนะคะคืออยากปรึกษาตรงนี้
อ้าว
คือคือเขากำหนดไว้ในสัญญาเขาก็มีสัญญาแล้วก็มีการจดทะเบียนขายฝากด้วยนะครับต้องไปจดทะเบียน
เนี่ย ค่ะ
เสร็จแล้วว่าถ้าไม่มาถ่ายภายในกี่ปีกี่ปีเขาก็จะไปเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขาได้เลย
กำหนด
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ครับ พอมันครบกำหนดแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้อะครับ
อืม
ลอง
ครับ
ก็คือต้องถ่ายตามที่เขาบอกให้เท่าไหร่ก็ต้องถ่าย
แล้วทีนี้เขาเขาพอครบกำหนดเป็นเป็นชื่อเขาเสร็จแล้วเราไปขอ ขอไถ่คืนเขาบอกว่า ให้ทำสัญญาเท่าไหร่ครับล้านสี่
ที่แรกอะล้านสี่แต่เขาไม่ให้สัญญาอะไรเรามาคล้ายๆว่าทำกันไว้คร่าวๆว่าอย่างนี้
อ่า
ค่ะทีนี้ ก็ไปจริงๆแล้วก็บอกให้ทำล้านสี่ไว้อีก ประมาณรอบสามนี่เขาขอทำสองล้าน
ครั้งแรกครั้งแรกเท่าไหร่นะครับครั้งแรกล้านสี่
แต่เขาก็
ล้านสี่สองครั้ง
ล้านสี่ ล้านสี่ค่ะ
ค่ะครั้งที่สองก็ล้านสี่ครั้งสุดท้ายเนี่ยสองล้านเหรอคะ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าทำไมมาขึ้นไวคือแบบว่าอืม ก็
ท่านทนายแนะนำยังไงดีคะอย่างนี้
เอ่อมันต้องเห็นหลักฐาน
ก็ช่วยเงิน
ต้องเห็นเอกสารไหม
เอกสารนะว่าเขาทำสัญญาไว้เป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ต้องไปถามเขาดูว่าเป็นเป็น เป็นคนในตลาดทั่วไปใช่ไหมไม่ใช่ธนาคารไม่ใช่
ค่ะค่ะค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทั่วไปค่ะ
ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แล้วโฉนดอยู่ที่ไหนนะครับ
ที่เขาหมดมันเป็นของเขาไปแล้วอ่ะ
เป็นชื่อเขาไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะแต่อยากจะขอถ่ายถอนคืนแบบเออสักแค่แบบ
คือ
ลดน้อยลงหน่อยเพราะเราไม่ไหว
อันนี้ต้องเจรจากับทางเจ้าของมะเพราะว่ามีการโอนกลับไปเป็นของนี้ไปแล้วอ่ะกฎหมายทำไงได้บ้างคะ
อ่า ต้อง มันเป็น มันก็ต้องดูในสัญญาว่าเขาทำสัญญาอะไรถ้ามันครบถูกต้องเขาทำถูกต้องตามสัญญาเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องร้องเขาได้ครับครับ
เหรอค่ะค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ได้ไหมคะคุณวรภา
ต้องซื้อตามที่เขา
ก็มีสิทธิ์
นะ
ค่ะ
อย่างเดียวก็คือขอซื้อคืนน่ะ
เขา
ค่ะ
ซื้อคืนเขาเขาก็ต้องเรียกราคาสูง
มันก็ต้องเป็นราคาที่เขากำหนดอีกอะนะ
ครับ
ค่ะขอ
คะอืม
ค่ะ
ต้องไปดูว่าเขาผิดสัญญาทำผิดสัญญาทำผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าที่จะฟ้องร้องเอาคืนได้นะครับ
อ๋ออืมค่ะ
ครับคนที่จะฟ้องเอาคืนได้ในการขายฝากก็จะมีผู้ขายฝากเดิมก็คือลูกสาว
ค่ะ
หรือว่าคุณอือฮึค่ะ
ครับหรือทายาทของลูกสาวนั่นแหละครับ
อ๋อ
ครับ ถ้ามันไม่ครบกำหนดนะถ้ามันถ้ามันเขาเขาเขาทำผิดสัญญาขายฝากนะครับ
เพราะว่าอยาก อ๋อค่ะค่ะเขา
ครับ
ลองลองถามถามลูกสาวของคุณแม่ดูดีไหมอะว่าจริงๆเขาทำไว้อย่างไรนะเบื้องต้นเช็คข้อมูลนิด
ทำ ค่ะ
ครับ
นึงนะคะแล้วโทรเข้ามาปรึกษาใหม่ก็ได้นะคะคุณ
ถ้ามันราคาสูงเกินส่วนเกินไป
อ่า
มันไม่เหมาะสมก็ไปซื้อที่ใหม่ครับ
นะคะ
อันนี้แนะนำจริงๆครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
คือมันไม่คุ้มอะครับ
ใช่เพราะว่าคือตอนนี้แสดงว่าที่เนี่ยมูลค่ามันเพิ่ม
ค่ะ
ครับ
ราคาที่มันก็แพงอยู่อะค่ะ
มันอาจ
ใช่
แต่เรา
จะรวม
ไหมคะ
ก็ไปจำนองอะ
รวมดอกเบี้ยไว้ด้วยก็ได้ครับ
อ่านะคะคือที่พอผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้ว่าคือที่ราคาปัจจุบันเนี่ยอาจจะสูงแล้วไง
ครับ แต่ถ้าเราเห็นสัญญามีสัญญาอะไรแล้วก็มันมีกำหนดขายฝากยังอยู่ภายในกำหนดอยู่ที่จะไถ่ทรัพย์คืนได้
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไม่ยอมให้เราไถ่เราสามารถไปวางทรัพย์ ไถ่ทรัพย์จำนองเนี้ย ได้ที่สำนักงานบังคับคดีในในจังหวัดนะครับ
อ๋อค่ะ
อยู่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมครับ
นะคะ อยู่ที่ชลบุรี
ค่ะค่ะ
ครับในตัวจังหวัดนะครับไปสามารถไปวางทรัพย์เราไปวางเงินขอไถ่คืนได้ครับแต่เราต้องมีสัญญาไปไปให้เขาดูด้วยนะครับว่า ทำสัญญากันถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า
ค่ะ
อยู่ภายในกำหนดไถ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
นะคะ อย่างนี้ละกันนะคะเพื่อความสบายใจลองกลับไปดูนะไปขอดูสัญญาก่อน
ครับไปขอดูสัญญาขออะไร
นะคะไปอ่านสัญญาให้ให้ละเอียดก่อน
มันปกติมันต้องได้สัญญามาครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
นะเดี๋ยวสงสัยอย่างไรก็เดี๋ยวโทรหลังไมค์กันได้
นะครับ แล้วก็ค่อยโทรมาถามใหม่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะในเรื่องของการขายฝาก
ครับ
นะแล้วก็เรื่องการ จำนองจดจำนอง
ครับ
นะเราพยายามย้ำหลายครั้งบ้างเพราะว่าขายฝากเนี่ยบางคนบอกว่าเอาไปจดจำนองนะแต่ว่าไม่ได้ไปที่ดิน อย่างนี้เรียกว่าจำนองหรือเปล่า
จำนองคือการจำนองเขาต้องมีการจดทะเบียนจำนองนะครับจะมีสัญญาสัญญาประธานก็คือสัญญากู้ว่ากู้กันเท่าไหร่คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปจดทะเบียนไว้ที่สำนักงานที่ดินเป็นสัญญาจำนอง
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาจะสลักไว้ข้างหลังไว้เป็นจำนอง
ค่ะชัดเจน
แล้วก็มีสัญญาจำนองจากธนาคารจากบุคคลอื่นอะไรเงี้ยมีสัญญาหลายสัญญาครับสัญญาจำนองสัญญากู้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนขายฝากก็เหมือนกันขายฝากก็จะมีสัญญาขายฝากแล้วก็ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขาแล้วเพราะกรรมสิทธิ์เขาจะโอนไปตั้งแต่
ค่ะ
บันที่ขายฝากเลย
อ๋อการขายฝากเนี่ยกรรมสิทธิ์จะโอนก่อนแล้ว
ครับ ครับเขาจะโอนไปเปลี่ยนเป็นชื่อของเขาเลยเสร็จแล้วก็ก็จะมีสัญญาแนบท้ายไว้ว่าเป็นสัญญาขายฝาก
นะคะ อื
ไปขอดูที่สำนักงานที่ดินก็ได้ครับ
ม คือถ้าเป็นกรณีเรากู้เงินยืมเงิน
ว่า ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะเอาโฉนดเนี่ยไป ไปวาง
ครับ
มันก็จะต่างกันแต่เมื่อคุณบอกว่าคุณกู้ยืมเงินแต่คุณไปเซ็นสัญญาเอ่อขายฝาก
ขายฝากครับ
นะคะพึงรู้ด้วยว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยมันจะตกเป็น
มันตกไปเป็นของผู้ผู้ซื้อแล้วครับ
ของ ผู้ซื้อนะคะหรือว่าผู้ที่ให้คุณกู้ยืมเงินเนี่ย
ครับ ครับเสร็จแล้วเขาก็จะเขียนไว้ว่า
ไปแล้ว ค่ะ
สามารถไถ่ได้ภายในกำหนดสิบปีตั้งแต่วันนี้อะไรนะครับกี่ปีห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็กำหนดไว้ได้ครับ
นะคะคือจะเป็นเรื่องของระยะเวลากำหนดระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการไปจำนำหรือจะไปจำนอง
ครับ จำนองก็คือเรากู้กู้เสร็จแล้วเอาที่ดินไปค้ำประกันไปวางจำนองไว้เขาเรียกจำนอง
จดจำนอง อ่า ค่ะ ไปที่ดินดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะนะคือถ้าเรามั่นใจว่าเราจะมีกำลังในการ
ครับ
ไปไถ่ถอนเอาเงินไปคืนเขาได้เนี่ยคุณไปจดจำนองเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
มีประวิงเวลามีระยะเวลา
ครับ
นะคะการสูญเสียเนี่ยรู้สึกว่าการจำนองเนี่ยจะจะดีกว่า
จะดีกว่าครับแต่ถ้าเป็นขายฝากคือเหมือนเราเอาทรัพย์ไปขายแต่เขากำหนดให้เราสามารถไถ่คืนได้เฉยๆคือคือคือเหมือนขายไปแล้วครับ
นะคะ อ่า ค่ะ ขายไปแล้วอ่ะนะแล้วก็
แต่จำนองก็คือว่าเอาไปค้ำไว้ประกันไว้เฉยๆเราสามารถทำอะไรในที่ดินผืนนั้นได้อยู่ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราขายฝากเนี่ยโอกาสที่เสียที่เนี่ยสูง
ครับ
นะบางทีจะลืมด้วยถ้าระยะยาวๆอ๋อ
ก็ คือกรรม กรรมสิทธิ์มันโอนไปแล้วก็คือเท่ากับเสียแล้วครับ
เสียไปแล้วด้วยนะคะ
แต่เรามีสิทธิ์ไถ่คืนภายในระยะเวลาแค่นั้นเองครับ
กรณีถ้าเป็นการขายฝากแล้วเราสามารถไถ่คืนได้ด้วยราคาวงเงินเนี่ยเราระบุในสัญญาได้ไหม
ต้องระบุไว้ในสัญญาครับ
นะคะถ้าไม่ระบุสมมุตินะอ่ะเราขายฝากนะวันนี้หนึ่งล้านบาท
ครับ ครับ
แล้วเราบอกว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยภายในระยะเวลาสิบปีจะขอไถ่คืนอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้ปีที่สิบเนี่ยที่จากที่ว่าหนึ่งล้าน
ครับ
มันอาจจะกลายเป็นสิบล้าน
ครับ
ตามอายุเรียกว่าอายุปีอ่ะ
ครับ
นะคะเราต้องไถ่คืนใน
ในราคาที่ขายครับ
ในราคา ที่ขายคือหนึ่งล้าน
ครับ
นะถ้าเราระบุไว้แต่ถ้าไม่ระบุ
ครับ
นะทางเจ้าผู้ซื้อเนี่ย
เขาคือมันก็จะยุ่งยากนะครับ
ยุ่งไหม
ยุ่งมากเลยก็ต้องไปสู้กันอีกว่าต้องไถ่ทรัพย์คืนในราคาเอาเงินไปเท่าไหร่อะไรนี้
ค่ะ เออ ค่ะ
ตกลงกันไว้เท่าไหร่
ค่ะ
เขาถึงต้องเขียนไว้ว่าต้องมีสัญญาไงครับสัญญาขายฝากแล้วก็จดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ถึงจะสมบูรณ์นะครับ
อืมนะ นะคะไปทำให้ถูกต้องไปทำให้สมบูรณ์เนี่ยจะไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าทำกันไว้ลอยๆทำกันเองด้วยความบางทีเชื่อใจหรือว่าไม่อยากไปเสียค่าเขาเรียกค่าธรรมเนียม
ครับ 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 ค่าธรรมเนียมครับ
นะให้กับทางเจ้าหน้าที่ให้กับทางหน่วยหน่วยงานเนี่ยคุณอาจจะเสีย
ปัญหา จะเกิดขึ้นเยอะมากครับ
เสียมากกว่า จะเสียมากกว่านะคะมานั่งเถียงกันว่าตกลงที่ฉันราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะบางทีอาจจะไม่ได้คืนด้วยอย่างอืม
บางทีไถ่ใน สองเท่าก็มีจากราคาที่ขาย
นะ
ครับ
โอ้นะบางทีเราก็เข้าใจนะบางทีคนที่ที่เขาเขาเล่นเรื่องที่
ครับ
มีประสบการณ์ในเรื่องที่เนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าเอ๊ะซื้อที่ณตอนนี้อีกห้าปีข้างหน้ามูลค่ามันขึ้นไปเท่าไหร่
ครับ
เขาประเมินไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณขายไปราคาหนึ่งล้านบาทเนี่ยซื้อสิบล้านเนี่ยอาจจะไม่ไม่แปลก
ครับ
นะคะก็ต้องทำใจพูดง่ายๆนะคะอ่ะก็เป็นความรู้เกี่ยวกับกฎหมายในเรื่องที่ดินนะวันนี้
ครับ ครับ
นะคะเอาหมดเวลาแล้วท่านทนายนะก่อนจากกันเราไปขอบคุณสปอนเซอร์รายการเราก่อนนะคะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนวันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ